ได้สิจ้า
สวยเหลือเกินมาคนเดียวเหรอ
ใช่จ้ะฉันมาคนเดียว
ไม่มีใครมาด้วยแก
ไม่มีหรอกจ้ะ เป็นอะไรมากหรือเปล่าจ้ะ
สวยจังเลยสวยถูกใจถูกใจมากเลยอะ มีแฟนยัง
ก็จะพี่นางสันไง
ไม่รังสรรค์เหรอ นี่บอกตรงๆนะมีผัวแล้วก็เอา หมาจ๋ามิวสิกจ้า
นี่ พูดจาน่าเกลียดอย่ามาทำทุเรศเดี๋ยวฉัน น่ารักตายแล้ว
องงงอชาองอยน้องได้กับพี่ถือว่าดีเสด็จแล้วพี่จะซื้อแหวนเพชรแหวนเพชรให้ใส่เวลากลางวันพี่จะให้ใส่แหวนเพชรตกกลางคืนแล้วพี่จะเท
หลีกทางฉันไป ไอ้บ้า
แหวนเพชรให้แหวนเพชรให้จะซื้อเปยวนแล้วที่สายย้อนย้อนน้องเป็นคนนอนแล้วพี่จะเป็นคนไหวแม่จะนอนแหกหูหรือก็ตามพี่หรือแม่จะนอนแหกตาเอาตายกลัว
เจ้าพี่
ตามใจโอ๊ย
เอชา
ไม่ใช่ของฉัน
เอชา
จริงจังเลยเหรอ
ชา ชาชาหน่อยแม่
ไม่ชอบคนจะพิษดูโฉมหรือประโลมเรามองตรงไหนก็น่ารัก ว่าหน้าใครสะโพกของน้องข้างก็ละวาละวานทัววานนาข้างก็ละไล สะโพกข้างซ้ายพี่จะหวานแต่กว่าส่วนสะโพกข้างขวาพี่จะหวานแต่ไทยไอ้ที่ตรงกลางน้องมันว่างหรือเตียนพี่จะทำสังเวียน ชนไก่
เอชา เอชา
ยอมไหม
ชาชา
ไม่ยอม
หน่อยแม
ไม่ยอมบ้าง
ช่วยด้วย
่
อย่าเข้ามานะ
ตกลงด้วยคำพูดคำร้องไม่รู้เรื่อง ก็ต้องใช้กำลังครับท่านผู้ชมที่ครับ เอา เอ๊
เฮ้ย จริงจังเลยเหรอ
ช่วยด้วย
ส่วนทางด้านราชบุตรสิงห์อนุวัฒน์ครับได้ยินเสียงร้อง
ช่วยด้วย
ด้วย เอา เอ๊
ช่วยด้วย
เธอหนีฉันไม่พ้นหรอก
พยายามหนีครับ
ช่วยด้วย อย่ามาทำมืออย่าตามฉันมานะ
สิงหวัน เรื่องนี้ไม่เกี่ยวพวกท่านหลีกทางไม่ดีกว่า
เฮ้ย ถ้าหากไว้ว่ามึง จะปั้มผู้หญิงคนสักครู่นี้ จะต้องข้ามศพกูไปก่อน
ลองดู เชิญเลย ในเมื่อกระหม่อมฉันเป็นผู้พ่ายแพ้ จะฆ่ากระหม่อมฉันก็เชิญ แต่ขอให้พวกตระหนักไว้ว่า กระหม่อมฉันเป็นแขกบ้านแขกเมือง ตกยางออกแม้แต่นิดเดียวความผิดต้องตกอยู่ที่พวกท่าน
ความผิดอย่างนั้นเหรอ
ก็ใช่
เฮ้ยไอ้ดาวจำมือ กูจะบอกอะไรให้มึงนะเว้ย กู ไม่ฆ่ามึงหรอก
ก็ดีนี่
กูจะปล่อยตัวมึงไป แต่ก่อนที่มึงจะไป กูอยากจะให้มึงจำไว้ว่า ผู้หญิงเมืองม่านมันอะไร ไม่ยอมให้ใครมาเหยียดหยามได้หรอกเว้ย
ก็ได้ ในเมื่อพวกท่านกล้าทำกับฉันแบบนี้กระหม่อมฉันจะนำความเรื่องนี้กราบทูลต่อพวกท่านกฤษดาและพวกท่านกระหม่อมฉันต้องได้เห็นดีกัน